ค่ะวันนี้จะมาทำปูไข่ดองกุ้งดองกัน ในส่วนของน้ำดองจะใช้น้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลทรายแดงนั้นใช้หนังยางมาร์กปริมาณน้ำตาล เทน้ำปลาให้เท่ากับอ่าเทน้ำปลาให้เท่าขีดตรงหนังยางนะคะปลาหนึ่งต่อหนึ่งนะคะน้ำเปล่าสี่เคี่ยวไม่ต้องเดือดมากให้มีกลิ่นหอมก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะปูน็อกน้ำแข็งแล้วนำมาขัดสีฉวีวรรณค่ะตัดน้ำหนามตรงขอบกระดองออกด้วยนะคะแกะนมปูออกค่ะอะไรที่ดูแบบไม่สะอาดเกะกะก็ตัดออกได้เลยนะคะแข็งๆอะไรอย่างเงี้ยก็ตัดแต่งเขาได้เลยค่ะขัดทั้งในทั้งนอกนะคะตัดแต่งกระดองเอาปากออกเอากระเพาะออกนะคะขัดขัดขัดค่ะนำมาล้างน้ำไหลผ่านค่ะอีกรอบหนึ่งนะคะขัดขัดค่ะจากนั้นนำมาแช่โซดานะคะห้านาทีแช่ครบห้านาทีนะคะเราก็เอาแปรงมาขัดขัดนะคะขัดขัดเขานะคะแล้วก็ไปล้างน้ำผ่านอีกรอบนึงนะคะก้ามปูตัดหนามเลยนะคะถ้าแทะทิ่มปากนี่คือร้องเสียงหลงเลยนะนำกุ้งมาหมักแป้งมันนะคะทิ้งไว้สิบห้านาทีแล้วแช่ตู้เย็นนะหัวกุ้งของเราคือเนื้อแน่นมากปรุงรสตามชอบตามคลิปเลยค่ะพากไม่ทันซอยกระเทียมซอยพริกค่ะแอมจะนำปูมาผ่าครึ่งด้วยนะคะเพราะว่าน้ำดองจะได้แบบทั่วถึงนะจะได้เข้าแทรกเข้าถึงเนื้อได้มากกว่านะคะนำสากกระเบือมาทุบกล้ามนะคะเทคนิคการทำให้กระดองปูนะคะดูไข่เต็มไข่ฉ่ำๆนะคะตามที่แอมทำเมื่อกี้เลยนะคะจากนั้นเรียงใส่กล่องตักน้ำดองใส่ค่ะโรยพริกกระเทียมปิดเข้าแช่ฟิตได้เลยค่ะหนึ่งวันนะคะดองหนึ่งวันกุ้งก็ทำเช่นกันค่ะพอดีว่าแรปหมดนะก็เลยใส่ถุงพลาสติกนะคะแล้วก็ผูกให้แน่นๆดองที่เหลือเอามาเทใส่ปูตำพริกกระเทียมรากผักชีค่ะพริกกะเหรี่ยงพริกแดงจินดาทรายตาลปี๊บอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะมะนาวเจ็ดน้ำปลาหกช้อนโต๊ะนะคะเกลือหนึ่งช้อนชาผงชูรสหนึ่งช้อนชานะคะกระเทียมดองหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะใส่แค่ให้มันพอแบบกลมกล่อมนะคะจากนั้นตักใส่ถ้วยอย่างนี้นะคะแช่เย็นไว้นะคะอ่าเราดองครบหนึ่งคืนแล้วนะคะเราจะเอาผักต่างๆมาล้างเพื่อจะเตรียมออกมาทานกันจ้าควานไส้มะระออกนะคะมันขมนะคะข้างในหั่นให้บางๆใสๆนะคะโรยน้ำแข็งไปด้วยนะคะมะระต้องแช่น้ำแข็งนะคะถึงจะอร่อยถึงจะกรอบนะคะน้ำจิ้มมาออกมาค่ะชิมดูค่ะโอเคได้รสแล้วไม่ต้องปรุงเพิ่มนะคะซอยผักชีโรยหน้าค่ะเป็นไงคะปูของเราคือแบบอื้อหือคือแบบน่ากินมากแอบซดน้ำคือนัวกลมกล่อมมากกุ้งของเราก็คือแบบหอมกลมกล่อมมากค่ะชิมน้ำคือดีมากๆดูไข่ปูของเราสิราดด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆนะ